เรามีปณิธานว่าเราจะจัดสร้างคุณครูรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ 21 ให้ได้ศึกษาและเรียนรู้ แล้วก็นำวิชาความรู้สมัยใหม่ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนนะคะ มหาวิทยาลัยของเรามีความอบอุ่น ครูบาอาจารย์ดูแลนิสิตอย่างเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อนิสิตเกิดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาระหว่างเรียน หรือเป็นปัญหาเมื่อตอนที่ออกไปฝึกสอนที่โรงเรียน คุณครูทุกๆท่านนะคะ อาจารย์ทุกๆท่าน รวมทั้งอาจารย์ที่เป็นทั้งอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษ เราก็จะออกไปดูแลลูกศิษย์เราด้วยความอบอุ่น แล้วก็ไม่โดดเดี่ยว แล้วก็จะพยายามผลักดันให้ลูกศิษย์ของเราจบไปได้ด้วยดีค่ะ เมื่อถึงเวลา สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.พิจิกาเก่งถนอมม้า เป็นประธานสาขาภาษาอังกฤษ หลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ ของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ เรามีปณิธานว่าเราจะจัดสร้างคุณครูรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ 21 ให้ได้ศึกษาและเรียนรู้ แล้วก็นำวิชาความรู้สมัยใหม่ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนนะคะ คุณครูทุกท่านหรือแม้แต่ตัวอาจารย์เองก็จะยื่นมือลงไปช่วยเหลือ You never walk alone ค่ะ ก็คือจะไม่มีการที่เดินอย่างโดดเดี่ยว ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีทั้งตัวอาจารย์ ตัวอาจารย์ผู้สอน และยังมีอาจารย์ที่ปรึกษาอีกด้วยนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาก็คือเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ของเราที่มหาวิทยาลัย ที่ท่านจะดูแลทุกสุขของน้องๆนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ มันสามารถทำได้เกือบทุกอาชีพเลยนะคะ เพราะว่าในโลกนี้ภาษาอังกฤษก็คือภาษาที่ใช้สำหรับสื่อสารกันทั่วโลก เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานทุกสายงานจำเป็นต้องมีการใช้ภาษาอังกฤษ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องจบไปเป็นครูอย่างเดียว ถ้ากรณีเราเป็นครูก็คือนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นครูเรานำความรู้ภาษาอังกฤษไปใช้ประกอบอาชีพต่างๆในงานได้เกือบทุกวิชาชีพหรือทุกอาชีพเลยค่ะ
หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียนทั้งหมด 131 หน่วยกิตนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ปีการศึกษานะคะ ในปีการศึกษาแรกเนี่ยเราจะเรียนวิชาพื้นฐานทั่วๆไป เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับนิสิตเพื่อที่จะ รับรู้ในสิ่งที่เขาจะต้องเตรียมตัวหรือเตรียมพร้อมที่จะไปเรียนต่อในชั้นปีที่ 2 และปีที่3นะคะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยการเรียนศึกษาศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกจะเป็นวิชาเกี่ยวกับวิชาชีพครูนะคะวิชาชีพครูก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณของการที่จะออกมาเป็นครู เราจะฝึกอบรมบ่มเพาะเขาฝึกเขาในการเขียนแผนการเรียนรู้หรือแผนการสอนนะคะแล้วก็ฝึกปฏิบัติในการที่เขาจะเตรียมตัวเขาเพื่อที่เขาจะออกไปฝึกสอนนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มวิชาเอก วิชาเอกของเราเนี่ยจะเรียนครบทุกอย่างทั้ง 4 ทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟังการพูดการอ่านและก็การเขียนนะคะโดยเฉพาะทักษะการพูดและการฟังเนี่ย ของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีอาจารย์ที่เป็นชาวต่างประเทศนะคะสอนนิสิตให้นิสิตมีความ ชำนาญในการสอนและก็อาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์พิเศษที่มีความรู้ความสามารถที่เราคัดและกลั่นกรองมานะคะแล้วก็การเป็นครูที่ดีเนี่ย จริงๆแล้ว นอกจากที่จะ สอนดีแล้ว จิตใจความรู้สึก ความรักเด็กความศรัทธาต่ออาชีพครูเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเราทุกคน ที่อยู่ในหลักสูตรนี้พยายามบ่มเพาะนิสิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตที่ จะจบออกไปนะคะเป็นบัณฑิตต่อไปในอนาคตเพราะเรา นึกเสมอเลยว่านอกจากมีความรู้แล้วเด็กเราต้องมีจิตอาสา ที่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยของเรามีความอบอุ่น ครูบาอาจารย์ดูแลนิสิตอย่างเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อนิสิตเกิดปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาระหว่างเรียนหรือเป็นปัญหาเมื่อตอนที่ออกไปฝึกสอนที่โรงเรียน มีความคับข้องใจสิ่งใดหรือมีอะไรที่เป็นทุกข์นะคะคุณครูทุกๆท่านนะคะอาจารย์ทุกๆท่าน รวมทั้งอาจารย์ที่เป็นทั้งอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษ เราก็จะออกไปดูแลลูกศิษย์เราด้วยความอบอุ่นแล้วก็ไม่โดดเดี่ยวแล้วก็จะพยายาม ผลักดันให้ลูกศิษย์ของเราจบไปได้ด้วยดีค่ะเมื่อถึงเวลา